สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ดิฉันนางสาวนุสันวานีมามุค่ะ
ดิฉันนางสาวอังคณานารีปีนค่ะ และดิฉันนางสาวมาซิต้าเจวามินค่ะ
พวกเรานะคะมาจากหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาวิชาปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์รุ่นที่ ยี่สิบ ชั้นปีที่ สอง ค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราจะมาสาธิตวิธีการใช้ TenTight Belt ซึ่งจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ
การยกเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บใน trauma จะต้องมีผู้ช่วยเหลือหนึ่งคนในการ save scene spine ผู้บาดเจ็บ วิธีการใช้ TenTight Belt ควรวางแนวกลางลำตัวของผู้บาดเจ็บ โดยวางบริเวณเหนือนม เหนือน่อง เหนือเข่า และจะมีส่วนที่เอาไว้ยึดตรึงกับ Head Immobilizer ในส่วนด้านบนของผู้บาดเจ็บ TenTight Belt สามารถที่จะปรับขนาดตามสัดส่วนรูปร่างของผู้บาดเจ็บได้ ซึ่งจะมีการยึดตรึงบริเวณเหนือนมเป็นเส้นแรก โดยควรที่จะมีการส่งสัญญาณในการเตรียมความพร้อมการยึดตรึงผู้บาดเจ็บไปยังผู้ช่วยเหลือฝ่ายตรงข้าม เส้นที่สองบริเวณเหนือน่อง ซึ่งจะมีการเก็บมือผู้บาดเจ็บร่วมด้วย เส้นที่สามจะมีการยึดตรึงบริเวณเหนือเข่า และเส้นสุดท้ายใช้ยึดตรึงบริเวณขา ผู้ช่วยเหลือคนที่หนึ่งทำการ Head Restraint และมีผู้ช่วยเหลือคนที่สองทำการติด Head Immobilizer พร้อมยึดตรึงบริเวณศีรษะของคนไข้ให้แน่น ในส่วนที่เหลือของสายสามารถที่จะเก็บบริเวณส่วนปลายของเท้าได้ ซึ่งวิธีการเก็บสาย TenTight Belt สามารถที่จะเก็บได้ดังวิธีการต่อไปนี้ค่ะ